สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแอดมินฝนนะคะ วันนี้จะพามาชมรถ โตโยต้า Hilux Revo นะคะ ปี 2022 นะคะ สีเทานะคะคันนี้ เรามาดูในส่วนของด้านหน้ารถกันนะคะ เริ่มจากกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ แล้วก็จะมีสีโครเมียมอยู่รอบๆด้านข้างตรงนี้นะคะ ส่วนตรงกลางนะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์โตโยต้านะคะ แบบนี้เลย ในส่วนของไฟตาคู่หน้านะคะ หลอดไฟนะคะก็จะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนค่ะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ พิเศษสุดเลยนะคะ คือที่ครอบของไฟตาคู่หน้านะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลย เป็นไงล่ะเท่ไหม ต่อมานะคะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างรถกันนะคะ เริ่มจากล้อแม็กค่ะ ก็จะเป็นแม็กสีทองนะคะ แล้วก็จะมี น็อตสีฟ้ามาให้แบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ส่วนกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีของตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงปลายกระจกค่ะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ตัวหนังสือไฮลักซ์ อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ในส่วนของที่จะเปิดปิดประตูก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็จะมีที่ครอบกันรอยมาให้ด้วยนะคะ กันสาดนะคะ เราก็มีมาให้ทั้งหมด 2 ด้านค่ะ แต่ฝั่งแคปยังไม่มีมาให้นะคะ ลูกค้ามีแค่ด้านหน้าค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังรถกันนะคะ ตามมาเลย นี่ ในส่วนของด้านหลังรถนะคะ ไฟท้ายนะคะ ก็ออกครบทุกดวงนะคะ ไม่มีขาดนะคะ นี่พิเศษสุดก็คือค้ำท้ายนะคะ เป็นสีไทเทแบบนี้เลย เป็นไงล่ะเท่หรือเปล่า ส่วนไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ก็จะอยู่ ตรงนี้นะคะ ตรงท้ายกระบะค่ะ ที่จะเปิดปิดฝาท้ายก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ มีน้ำหนักค่อนข้างเบาค่ะ เปิดปิดง่าย เดี๋ยวเรามาชมเสียงท่อรถคันนี้กันนะคะ ว่าจะดุดันแค่ไหน เดี๋ยวแอดมินจะให้ฟังนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าได้ฟังเสียงท่อกันแล้วหล่อเท่หรือเปล่าดุดันไหมเดี๋ยวเรามาชมข้างในตัวรถกันเลยนะคะ นี่เลยภายในตัวรถนะคะ ก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ข้างในใหม่มากค่ะ ได้กลิ่นแบบ กลิ่นยังใหม่อยู่เลย สวยสะอาดมากเลย ด้านหลังคนขับก็ นี่เลยกว้างมากนะคะ เบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ แต่งด้วย ตะเข็บด้ายสีขาวนะคะ แบบนี้เลย ส่วนเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ที่พนักพิงก็จะเป็น ผ้าสีดำเหมือนกันค่ะ เรามาดูในส่วนของคอนโซลด้านหน้ากันนะคะ เริ่มจากข้างบนนะคะ ก็ สามารถวางสิ่งของตกแต่งหน้ารถได้เยอะนะคะ มีพื้นที่กว้างพอสมควร มีพื้นที่ได้ <laughs> มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ รถคันนี้นะคะ พิเศษอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือนี่เลยดิฟฟี่มาให้1ตัวนะคะ จากลูกค้าคนเก่านะคะ เท่ๆแบบนี้เลย เรามาดูในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ เริ่มจากด้านบนนะคะ ก็จะมีช่องแอร์มาให้2คู่ซ้ายขวานะคะ ตรงกลางก็จะเป็นนาฬิกา แล้วก็ปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินนะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็จะเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนค่ะ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ จะเชื่อมต่อบลูทูธ FM AM USB ก็สามารถใช้งานได้นะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นที่ปรับแอร์นะคะ เริ่มจาก อันแรกนะคะ ก็จะเป็นที่ปรับทิศทางของแอร์นะคะ ตัวที่2ก็จะเป็นที่ปรับความแรงของพัดลมค่ะ แล้วก็ตัวที่3ก็จะเป็นที่ปรับอุณหภูมิของแอร์นะคะ ด้านล่างลงมาก็จะเป็นช่องเสียบชาร์จไฟมาให้ทั้งหมด2ช่องนะคะ ลูกค้าซ้ายขวาค่ะ แล้วก็จะมี ช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆอยู่ด้านบนเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์กระปุก6 สปีดนะคะ เกียร์ถอยจะอยู่ซ้ายบนสุดนะคะ ลูกค้า ในส่วนเบรกมือนะคะ ก็จะเป็นเบรกมือแบบดึงธรรมดาค่ะ แล้วก็จะมีช่องวางแก้วมาให้ทั้งหมด1ช่องนะคะ ที่พักแขนนะคะ ก็จะมีช่องใส่ของมาให้กว้างพอสมควรนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลย สามารถใส่ของได้ เยอะอยู่ค่ะ เรามาดูในส่วนของเข็มไมล์รถคันนี้นะคะ เข็มไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 10,000 กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมๆจากศูนย์นะคะ ไม่ได้กอใดๆทั้งสิ้นค่ะ หน้าจอแสดงผลแจ้งเตือนก็ ยังขึ้นตามปกตินะคะ ลูกค้า พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านธรรมดานะคะ เรามาดูในส่วนของประตูด้านข้างคนขับนะคะ เริ่มจากที่พักแขนนะคะ ก็จะเป็นแบบผ้าสีดำนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับกระจก มองข้างนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวล็อกรถค่ะ แล้วก็ตัวล็อกกระจกนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับกระจกทางซ้ายขวานะคะ ด้านล่างก็จะเป็นที่ช่องใส่แก้วแล้วก็ใส่ของมาให้แบบนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าดูทั้งภายนอกภายในสวยไหมคะลูกค้าค่ะนี่เลยสีเทานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจ สามารถทักแชทเพจเข้ามาได้นะคะ มีแอดมินมีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก 24 ชั่วโมงนะคะ หรือลูกค้าท่านไหนไม่สะดวก เราก็มีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ ฝากรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลสกลนครด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย